วัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านนะครับ มีปัญหาเหมือนผมนะ คือส้วมนะครับกดไม่ลง ปัจจัยแรกสำคัญคือนะครับบ่อเกอะไปบ่อน้ำนะครับ ตันนะครับ เป็นใช้เวลานานนะครับ และอีกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนะไม่มีอากาศถ่ายเทได้ อย่างของผมนะครับนี่นะครับ กดไม่ลงนะครับ ก็ขอโทษผมติดคำว่านะครับ บ่อยมาก ของผมกดไม่ลง ผมทำไง ผมใช้วิธีปัญอาภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นั่นก็คือนี่ นะครับท่อ พี วี ซี นะครับ เจาะตรงนี้สองตัว แล้วก็เจาะอ่าเจาะเข้าไปนะครับ ปากมันจะพอดีเลยนะ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วก็ กดลงไปอย่างนี้ เพื่อนๆดูนะไปมันจะมีแรงดันอยู่ในกระบอก เหมือนเวลาเราคุมโปงเวลาลงน้ำเห็นไหมมันจะปุ้ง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 เราก็จะกดลงไป แล้วน้ำมันก็จะเต็มลงมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ไปดูกันนะครับ ผมจะลองกดมันจะเออ เดี๋ยวดูนะ นะ เออ นะครับ กดไม่ลงนะครับ ก็จะมีเสียงรู ผมปั๊มรูนี้ เห็นไหมมีเสียงออกมานะครับ วิธีการทำทำไง ก็แบบนี้นะครับ เนี่ย เอามือครับกดข้างหลัง แล้วก็กดลงไปที่ท่อเพื่อให้อากาศมันเข้าเห็นไหมอากาศอยู่ใต้น้ำแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ก็ปั๊มนะครับ ปั๊มไป นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มก็จะลงนะครับบางทีมันอาจจะไปตันอยู่ตรงท่ออะไรเงี้ย นะครับ มันก็จะไล่ออกไปนะครับ อากาศ นะฮะลงไปแล้วนะครับนี่ เลี่ยง นี่แหละครับ สาเหตุที่นะครับทำให้ นะครับอ่าท่อข้างหลังเนี่ยบ่อเกิดเนี่ยท่ออุจจาระเรามันจะไปนี่นะ อ่ามันจะไปนี่ปุ๊บแล้วก็ไปลงบ่อเกิดข้างหลัง มันก็ทำให้ตันมันจะมีลมออกมา เนื่องจากห้องน้ำมันนานแล้วนะครับท่อระบายอากาศข้างหลังมันอาจจะตันหรือไม่ทำงาน มันจะมีลมเข้ามา ก็จะมีรูอากาศอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ อย่างนี้นะไม่ต้องมาซื้อตัวปั๊มนะครับทำแค่นี้พอจบนะครับ นี่ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม แต่มันจะมีท่อ ระบายอากาศมา อย่างนี้จะเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็ไม่ใช่ช่วงหน้าร้อนนะจะเป็นช่วงหน้าฝน มันจะตัน มันจะเต็มไว โอเค ถ้าถูกใจนะครับ กดนะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ